อ้าวสวัสดีเด็กๆ มามาเรามานับหนึ่งถึงสิบด้วยกันเถอะ พร้อมกันหรือยัง พร้อมนะ
กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับเพลงช้างคิดซองด้วยนะครับ
พร้อมนะ Let's go!
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าจำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าเริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว พร้อมกันหรือยัง พร้อมนะ Let's go!
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าจำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าเริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว
กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับเพลงช้างคิดซองด้วยนะครับ เพลงช้างคิดซอง